พอเบื่อรอยยิ้มมองไม่อิ่มหัวใจเพราะว่าแตงเขาตาย เจ้าของเธอ นี่ สีขัด
สาวโสดหนุ่มหล่ออยู่ตรงไหนขอเสียงหน่อยจ้า มวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้อง
นี่ไม่ใช่เหยี่ยวนะเขาเรียกกาน้ำ
พระคนดีและมารำตูตีและกระนุกเรียวมีหางแดงใจเดียวตอนนี้นะ
นี่แล้วเหยี่ยวคือนี้นี่เหยี่ยว
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ร้อย
มันรู้ว่าฝนจะตก กลางปีกอ่า เขย่านิดนิด โยไม่สนเลยมึง
ทางบ้านว่ายังไงทางบ้าน
เขย่านิดนึงเขย่านิดนึงอ่า
แล้วก็ ที่อยู่หน้า
เขย่านิดนึงถ้าไม่กลางปีก ได้ไหม อ่า ได้ไหมได้ไหม ได้ เออมีโล่งกลางปีกก่อน ได้ไหม มารับเรียบเลยนะ เดียวกันเปล่าไม่ใช่ อยากมีฮีโร่อยู่ในเฟรมอะ เดี๋ยวถ่ายลง ยูทูบ ยกถ่ายหน่อย เขย่า เออเขย่า โอ้มันกลางปีก
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ลอยเขย่าอีกเขย่าอีก
เชื่อมติดใต้เรือ
เออให้มันกลางปีกเยอะ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือ วันเราวัน
ๆนู่นน่ะเกาะช้าง
รอยยิ้มเหมือนน้ำผึ้งเธอแต่คงไม่ใช่ไหวพ้นจอดรถลงมามองแต่งเล็กแต่งใจระหว่างทางเป็นกับเจ้าของตอนดาราได้รอยยิ้มยอก
เอามาทางนี้ใครจะถ่ายมา เออเอาซ้ายใส่เข้าไปซ้าย
เจ้าชู้ปาตูนี้ผมไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะจีบเจ้าของและก็ถามและก็ความในในวันในน้องสองใบน้อง
ซ้าย หน้าไปทางนู้น
อยู่กับแม่ค้านั่นแหละเจ้าของแต่งมา
อ่าขยายหน่อยพี่โล
ไม่พูด
ช่วยทำมาหากินหน่อย
ใน
ไหมถ่ายไหมอ่า ไม่งั้นให้เดินไปล็อกนู้น อ้าวอ้าว ซ้ายใส่เข้าไป โอเค กางไว้ อ่า ยกสูงขึ้นไปอีกอ่า
มีหัวแล้วครับผม
มันอากาศมันอย่างเงี้ยนกมันอุยอุยนะมันไม่ร้อนจัดถ้าร้อนจัดโอ้โหกลางเต็มที่ ได้ไหมได้ไหม พอมันกลาง
ที่ ที่นี้ไม่มี ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นและเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้อง
ได้ไหมครับ
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ
เอาแบบใกล้ๆก็ได้เอาแนบนี่เลย ไม่จิก โอเค นั่นแหละสวย ยกขึ้นสูงเขย่า โลกกลางปีกอ่า เขย่าอีก โอเค โอเค เขย่าอีก หนึ่งสองสาม ลองเลย เอาเอา
ดูเลยมุมอะไรพี่
นี่เลย ช่วยกันทำมาหากินเลยเว้ยอย่างเจริง ถ่ายไปมุมเนี้ยพอดีข้างหลังก็จะบิน
หนึ่งสอง
เอาเอาฝั่งนี้ผู้ปกครองมาไหมใครจะถ่ายมา
ถ่ายให้หน่อย
ต้องมาฝั่งนี้แล้วตากล้องอ่ะเพราะว่าลมมันมาทิศ
หนึ่งสองสามแม่เขย่าให้กลางปีก
อ่าลมมันมานู่นแล้ว
สวยมาก
มามา
ต้องมาอยู่ฝั่งนี้มันย้อนแสง
แรงเขย่าแรงแรง
ไม่จริงยืนตรงๆไม่จริงยืนตรงๆหนึ่งสองสาม
เขย่าแรงแรงหน่อยกลางปีกสุดหน่อยฮีโร่
เดี๋ยวขอ
แป๊บ ไอ้เขย่าหน่อย เขย่าแขนทำไมล่ะ มันไม่ค่อยกลางปีกเท่าไหร่วันเนี้ย ใครลง ลงเล่นน้ำได้นะน้ำไม่ลึก
ขนาดนกยังไม่มองหน้าเลยอะ นกยังมองอ่ะ เออ เอาแล้วเอาเร็วเร็ว
เอาพ่อครับ เฮ้ยยืนคู่ดิอ้น นี่ยืนคู่กับพี่เขาอ่า
เดี๋ยวพี่โจปล่อยเดียว
เดี๋ยว ไปไปจิกล็อกโอ้ นี่ถ้ามันจิกใคร
เขย่านกให้มันกลางปีก
เอายกสูงอยู่สูงจะให้กลางปีกใช่ไหม
ให้กลางปีกไงตัวเองมันไม่กลางปีกอ่ะ
โอเคขึ้นสูง
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อ่าเอาเขย่าหน่อยเขย่า
เขย่าเขย่า
แรงๆเลยฮีโร่เอ้ยไม่กลางปีกเลยมันไม่มีลมมันไม่มีลม
โอเค
สองอาศัยคนอื่นนะเนี่ย โอเคได้ได้เอากำ เอ๊ะนี่เขาลงไปเข้าห้องน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใครต่อคะ
อ้าวไปต่ออ้าวมา
น้องคะ
อ้าวจบนกบินบนฟ้ามองไม่เคยเห็นเลยมีน้อย กล้องไหน อ๋อกล้องนี้ อ้าว
ไปอ่ะคุณขยับมานี่นั่งด้วย พายข้างล่างมานี่นะ พายพายซ้ายมา เดี๋ยวถ่ายรูปให้บ้างดิ สนุกไหม คุณพายมารับด้วย
พายเรือเหรอ หายันเรือแล้ว จะลงเรือลงได้ลูก ลอยได้ไหมเออ เออไอ้ที่โคลนมันไอ้ไอ้มันโคลนมันไปดูดสิ่งไม่ดีเราไปบ้าง
ตาลง ตาลงเรือ ให้นาฬิลง
มาเลยเร็ว ลงมาเลยลูก มาเลยเร็ว
เอาเขย่าใหม่แล้วอยากให้
เขย่าเขย่าเขย่า
อ่า
นั่งนั่งก็ได้ นั่งนั่งเอาเท้าจุ่มลงไป จับหลังไว้หนึ่งสอง กลางปีกสวยเลย ปลาหันหน้าไปช่วย เอาใหม่เร็วไม่มีอะไรแล้วมีแค่เราสองคนแล้วอ่ะ
เอา เอาเอา
หนึ่งสอง
มาแล้วกลับมาเลยมาเลยไม่กลัวไม่กลัว
ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหม อย่ามัวเกรงใจ อาสร้างสรรค์ แม่เบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ถ้ามีเงิน ลองทำไปแล้วจะกล้า ค่อยเพลินอย่ามาทำรอรีอาทา ใจ ใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถว
ไอโอมันถอดนี่
ถ้ามียกมือ หน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักและใจดีแต่ใจดำและชอบ
เปล่าจะเดินเหมือน
โอ้เร็ว โอ้ยอะไร ลงมาได้แล้ว อย่าไม่กระโดดอ่ะ ยังจริงใจไม่เคยแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังแล้วขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอาว่ารักเขานะไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ คนนั้นละเพื่อนฉันใช่แต่ใจที่มันไม่ใช่ เรา เสียงแห่แตรวงอะถึงมองกลองยาวผ่านหน้าบ้านเราเลยอดมองไม่ได้ เจ้าบ่าวเขาถือขันหมากมาเสียงใครทักว่านั่นแฟน ไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอ